พันตำรวจเอกกิตรัตน์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงกับยอมไม่ได้กับพฤติกรรมของแก๊งวัยรุ่นกร่างทำร้ายร่างกายตำรวจบาดเจ็บเย็บสี่เข็มสั่งล่าตัวดำเนินคดีหลังเกิดเหตุทำร้ายร่างกายดาบตำรวจชินภัทรทองปันผบ.หมู่ปราบปรามสภ.คันไล่จังหวัดอุบลราชธานีอายุก็มากแล้วมากถึงห้าสิบสามปีโดยพลตำรวจโทอัชยนโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนเวลาประมาณ สามทุ่มดาบตำรวจชินภัทรปฏิบัติหน้าที่จราจรอยู่บริเวณหัวเกาะกลับรถเข้าพัทยาน้อยได้มีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันจึงได้ขอกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาเสริมเพื่อระงับเหตุและแจ้งให้กลับบ้านแต่กลุ่มวัยรุ่นไม่ยอมกลับด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจลักษณะจะทำร้ายร่างกายดาบตำรวจชินภัทรจึงได้ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานขณะถ่ายวิดีโออยู่นั้นได้มีชายวัยรุ่นวิ่งเข้ามาชกบริเวณตาข้างขวาจึงได้ล็อกตัวเพื่อทำการจับกุมแต่มีคนเข้ามาช่วยวัยรุ่นคนดังกล่าวทำให้หลุดพ้นจากการจับกุมไปได้จากนั้นรถกู้ภัยได้มารับตัวดาบตำรวจชินภัทรไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินธรโดยได้รับบาดเจ็บบริเวณเปลือกตาด้านขวาเย็บทั้งหมดสี่เข็ม
อย่ายุ่งอย่ามายุ่ง ออกไป ออกไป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 อย่าเกี่ยวอย่าเข้ามา ออกไป
ล่าสุดตำรวจได้ติดตามจับกุมกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้ว สิบสี่ ราย ทุกรายอยู่ในอาการเมาสุรา ขณะนี้อยู่ระหว่างการนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่และทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่